อ่าสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับดวงจันทร์เครื่องอีกแล้วพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็มีของมาขายพี่น้องเอ๋ย อ่ะผู้ใดมักสน อ่ะผู้ใดมักเอ่อ แบบพิมพ์เสาเนาะพี่น้อง เสาเคียงหัวเคียงเฮานี่ล่ะ เออขนาด ขนาดก็ ความยาวมันนี่ เมตรห้าสิบเนาะพี่น้อง ขนาดเสาก็หนาสี่เนาะ พิมพ์นี่ก็ ก็ทั้งหมด เจ็ดต้นเนาะพี่น้องเออ เจ็ดต้นเสาหนาสี่ยาวเมตรห้าสิบเนาะ อ่าสำหรับเบ็ดเสร็จของตัวนี้เนาะพิมพ์ตัวนี้เนาะ เหล็กก็สามสี่มิลนี่แหละพี่น้อง อ่าเหล็ก เอามาเฮ็ดเนาะรับรองบ่มีปัญหาแน่นอนเนาะสำหรับ อ่าเหล็กแบบเฮ็ดพิมพ์เนาะพี่น้อง เอาก็ กาคลิปอันนี้ก็มาเบิ่งพี่น้องว่า นี่เนาะวิธีล็อกข้างเสาพี่น้องเลย ดึงเหล็กตัวนี้ออก มั่ง ย้ำมั่งก็ดึงเหล็กตัวนี้ออกพี่น้อง มันมี มีห้าจุดเนาะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เทเสาเสร็จแล้วฮะครับ ไอ้แกะเหล็กปากแบบนี้ออกเนาะพี่น้อง แกะออก แกะออกแล้วเราก็มาแกะตัวนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ค่อย ถอดมาทีละเสาเนาะ ทั้งหมดเจ็ดต้นพี่น้องสำหรับ แบบพิมพ์เนาะเสาหนาสี่ ยาวเมตรห้าสิบเนาะเอา ให้มาเมืองให้มาชมพี่น้องผู้ใดมัก เสาเนาะ เสาเทเชียงหัว ห้าม ซื้อแบบพิมพ์ไปแล้วหาอยากคิดอยากไปเทเองเนาะพี่น้อง อ่ามันก็จะลดต้นทุนกว่าตลาดน้อยหนึ่งเนาะ สำหรับเสา อันนี้ก็เป็นตีนพี่น้องทั้งตีนทั้งหัว อันนี้มันตีน อันนี้มันปลายเสา อันนี้ก็ตีนต้นที่สาม หัวต้นที่สี่ อันนี้ก็ตีน อันนี้ก็หัวต้นที่หก อันนี้ห้าหก อันนี้ก็ต้นที่เจ็ดก็เป็นตีนพี่น้อง ทั้งหมดนี่ก็มีเจ็ดต้นเนาะสำหรับผู้ใด มักแบบพิมพ์เสา เอามามึงราคาพี่น้อง ราคา โอ้ราคาก็บ่ทันได้บอกดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิไปลองเทให้มึงก่อนเนาะเออว่ามันเทแล้วมันสิเป็นจังได อืมราคานี่ถือเขาทองตลาดแน่นอนพี่น้องเฮ็ดเอง ผลิตเองเนาะเออผู้ใดสนจิตสนใจ อยากได้แบบเสาหน้าสี่ยาวเมตรห้าสิบเนาะพี่น้อง อ่า ก็สิมี อ่า ความสูงของขานี่ยี่สิบเซนพี่น้องจากดินขึ้นมานี่หาต้นแบบ ก็บ่ถือว่าบ่สูงเกินไปเนาะพี่น้อง ได้เทสบายสบาย อ่ะเหล็กฉากช่วงล่างพี่น้อง เหล็กฉากช่วงล่างก็ อ่ะเหล็กฉากสองนิ้วเนาะพี่น้องเอ้ยนิ้วนิ้วเครื่องพี่น้อง อ่านิ้วเครื่อง รับน้ำหนักได้แน่นอนบ่มีปัญหาแน่นอนพี่น้องเออก็เคยเคยเฮ็ดมาแล้วหลายอันแล้วเนาะ เออ เว้าเรื่องแบบนี้บ่ว่าจะมีแต่แบบหน้าสี่เด้อพี่น้อง แบบหน้าห้ายาวสองเมตรก็มีสำหรับแบบพิมพ์เสาเนาะผู้ใดคิดสนจิตสนใจ ทักเข้ามาเออ อันนี้ก็เป็นฝาปิดท้ายมันพี่น้อง ฝาปิดท้าย อืม ตอนนี้ก็เฮ็ดเสร็จไม่ไหมแล้วพี่น้องก็บ่ทันได้ลองดอก เออขั้นตอนลองแล้วก็สิมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่ามันเป็นจังได เฮ็ดแล้ว ที่สมคุยบ่ อ้อแต่การที่เบิ่งอยู่นี่โอ้ย เฮ็ดมาหลายอันแล้วก็บ่มีปัญหาอีกเทื่อเด้พี่น้องสำหรับแบบพิมพ์เสาเนาะ พิมพ์เหล็ก เสาหนาสี่ยาวเมตรห้าสิบเนาะ ผู้ใด คันได้ไปซื้อตลาดตีว่าเพิ่นใส่เหล็กน้อยให้พี่น้อง นี่แหละมาซื้อแบบไปเทเลย เทเองใส่เหล็กเอง ผู้ใดมักสองหุ่นเบาก็ใส่สองหุ่นเบาผู้ใดมักสองหุ่นเต็มก็ใส่สองหุ่นเต็ม หรือผู้ใดมักสามหุ่นก็ใส่ไปเลยพี่น้อง เออ คันไปซื้ออยู่ร้านเขาก็เหล็กเส้นน้อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องเขาใส่มาให้ งัวของซื้อๆก็ล้มก็หักก็ขาดเนาะ เออสำหรับผู้ใดอยากคิดว่าอยากไปเทเองเนาะเออ คัน คันคิดว่าสิไปเทเองประมาณร้อยต้นนี่โอ้ย ซื้อแบบพิมพ์ไปเลยเด้อพี่น้อง คุ้มเกินกันหลายเนาะ เอาเดี๋ยวก็สิไปถ่ายให้มึงอีกเทื่อนึงพี่น้องช่วงเทเนาะ เออตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวสิย้ายออกไปเทข้างนอกพุ่นล่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิถ่ายตอนเท ว่ามันสิเป็นจังใดให้มึงอีกเทื่อนึงเนาะเอา ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้อง
ไหลวะเนี่ย
เอา
นั่นละเสียงนี่เนี่ย
มาต่อตอนนี้พี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็ได้ก็ยกแบบออกมาแล้ว
ออกลงไปขวดนึงแล้วก็อัดไว้มันไหลเอง
แล้วก็ วางเหล็กเรียบร้อยเหล็กสองหุ่นเต็ม ปอกหนาสาม ใส่เรียบร้อย นี่ตีนก็งะออกหน่อยหนึง
สวยงามตามท้องเรื่อง
เอา พุ่นละ ตอนเทก็สิถ่ายเมืองอีกเทื่อนึง เอา ตอนนี้ก็ เมื่อวานก็คำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้มึง อ่าตอนเทเนาะรู้สึกว่ามันมืด อ่ะตอนนี้ก็เทเสร็จแล้วอ่าสำหรับพิมพ์หน้าสี่เนาะ อ่าสี่ สี่นิ้วคูณเมตรห้าสิบพี่น้อง ข้างในก็เป็นเหล็กสองหุ่นเต็มเนาะปอกหน้าสาม อ่ะพิมพ์นี้ก็ทั้งหมดเจ็ดต้นพี่น้องอ่าสำหรับ อ่าพิมพ์นี้เนาะ อ่ะผู้ใดสนจิตสนใจก็ทักเข้ามาได้พี่น้อง อ่ะพิมพ์นี้ก็จะขายอยู่ เออ เอาเดี๋ยวจะไปแกะแบบให้มึงพี่น้องว่ามันเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะเสาแต่ละต้น อ่า ตอนนี้ก็ แกะฝา ทางนี้เนาะฝาไทยแกะมาแล้วก็สวยงามทีเดียวพี่น้องเดี๋ยวได้แกะทางข้างเนาะเอา เดี๋ยวจะแกะให้มึงกันเลยสำหรับเสา อ่า หน้าสี่ยาวเมตรห้าสิบเนาะ เอาเดี๋ยวไปมึงกันเลยแกะเสาพี่น้องว่าแกะออกมาแล้วมันเป็นยังไงเนาะ
เอาไว้
เสร็จแล้วพี่น้องเออสภาพสวยงามเนาะเออฟังนี้ฟังเงาสี่ต้นพี่น้อง
โอ้ตายบ่ เกิดแต่เนาะผู้คนตายลงรถก็ได้
ด้านข้างก็
ทำเลย
โอเคพี่น้อง เรียบกิ๊บ
คุณมีชีวิตบ่ผมด่าคุณ
อ่า
ดึงออกดึงออกดึงออก
อืมทำ
ดึงออก
เรียบกิ๊บ
เอาที่เขาลงไว้นะ
ทางนี้ก็ เรียบกิ๊บพี่น้องเลย อันนี้ก็ฝังหนวด อ่ะเสาขนาด หนาสี่คูณเมตรห้าสิบพี่น้องเจ็ดต้นพิมพ์นี่เนาะ อันนี้ด้านไทยอันนี้ก็สามต้นพี่น้อง แกะออกเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ที่ยกลงแท่นเนาะพี่น้อง อ่ะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ
จากที่ยางน้อง
เอาเปิดราคาพี่น้องคลิปนี้
เอา ก็เทเสาหนาซี
พิมพ์นี้เนาะเออก็จะเปิดราคาขาย
นี่สวย
อ่าก็ลองงานแล้วก็ผ่านโอเคพี่น้อง
นี่บอกขายอยู่เด้อนี่บอกขายอยู่เด้อ
อ่าเอาว่าจะขาย อ่าราคาหมื่นหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับพิมพ์ตัวนี้เนาะ
มีแบบมีแบบขายราคาหมื่น
อ่า เทได้เสาเก็ดต้นเนาะพี่น้อง
เทได้เทละเก็ดต้นนะครับ
เสาหนาสี่
นาซี
หนาสี่นิ้วคูณเมตรห้าสิบพี่น้อง
นาฮา นาฮาเทได้เทละหาต้นก็ขายกันครับแบบ
อ่าเทได้เจ็ดต้นเนาะสำหรับเสาพิมพ์ต้น
หาหมื่นกับหมื่นหนึ่ง เสาสองเมตรนะ
อ่าหนาสี่เนาะผู้ใดสนจิตสนใจผู้ใดอยากเอาไปล่อเสากิ่งหัวกะทักเข้ามาได้พี่น้อง จะขายอยู่ราคาหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทเนาะพี่น้องเออฟังบ่ผิดแน่นอนเนาะเออ อ่า เหล็กก็หนารับรองเอาไปนี่โอ้ยใส่งานได้สบายพี่น้องบ่ผุบ่พัง เออเฮ็ดแบบพิมพ์เสานี่มันทาน้ำมันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อ่าเหล็กนี่รับรองเหล็กฉาก นิ้วเครื่องนี่บ่มีเข้าสนิมแน่นอน เออสำหรับ เหล็กแผ่นข้างก็ โอ้หนาคือกันพี่น้องเอ้ย พุ่นละ ศูนย์จุดสอง พุ่นละพี่น้องคือมันสามมิลซั่นบุ หนาอย่างดีเนาะอันนี้ก็แก้วมาแล้วพี่น้องแบบพิมพ์เนาะ ก็สิรอบัดนี้ก็สิ อ่ามาทาน้ำมันพี่น้องทาน้ำมันแล้วก็สิประกอบใหม่เนาะก็สิก็สิเทชุดใหม่อีกเนาะพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจ ก็ทักเข้ามาได้เด้อพี่น้องชุดนี้เนาะ อ่าเสาหน้าสี่ ยาวเมตรห้าสิบ อ่าขายอยู่ราคา หนึ่งหมื่นบาทเนาะพี่น้องแบบสำหรับแบบพิมพ์แบบพิมพ์เนาะเออเหล็กหนาสี่
ศูนย์เก้าสาม
เอา
ห้าศูนย์หนึ่ง
ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรมาได้เด้อพี่น้องเออหรือที่ทักเข้ามาทางใน YouTube เนาะดวงจันทร์เครื่องพี่น้อง ทักเข้ามาเลยเออมี หรือจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับเสาก็บอกพี่น้องหรือบ่มักใส่นี่มีใส่อื่นจังซี่ก็สั่งได้พี่น้องก็จะเป็นหน้าห้ายาวสองเมตรจังซี่ก็มีเนาะ สำหรับเสาเทสำเร็จ อ่า อยากไปล้อมเชียงหัวเชียงหยังกันงัวกันควายเนาะพี่น้อง
เสาปูน
เสาปูนหน้าสี่ หรือจะมีหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกพี่น้องแล้วแต่สิสั่งแบบเนาะแต่หน้าสี่พี่น้องเดี๋ยวนี้เปิดราคาขายอยู่หนึ่งหมื่นบาทเนาะพี่น้องสำหรับค่าพิมพ์เนาะเอาผู้ใดสนจิตสนใจก็ทักท้วงเข้ามาได้พี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อนผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อพี่น้องเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะเอาคลิปนี้นะขอลาคำว่าสวัสดีครับ
ให้เดียวกัน ได้แกะบล็อกออกมาแล้วนะครับเนาะเสาหน้าสี่ได้พอกันกับเสาหน้าสี่ สูงประมาณเมตรห้าสิบ